แม่หนูมีปัญหาผิวหนูแย่มากแม่ตอนนี้คือมันคล้ำไปหมด แล้วรอยต่างๆมันก็เริ่มขึ้นมารูขุมขนนะแม่โอ้โหใหญ่เท่าหัวเด็กอะแม่เมื่อกี้คุณแม่เขาก็เลยแนะนำกันมาคุณหมอว่าให้ไปหาซื้อวิตามินที่ขายตามอินเทอร์เน็ตมาเสริมคุณหมอว่าไงคะ
หมอว่าอะไรที่มันเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยนะคือเราต้องเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อน
อืม
การให้วิตามินทางหลอดเลือดเนี่ยเราสามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้ยช่วงนี้งานเยอะมากจริงๆทั้งงานในชีวิตจริงและงานแต่งฉันสวยไม่ทันจริงๆแถมพอทำงานเยอะแบบเนี้ยเริ่มนอนไม่หลับแล้วพอหลับไม่พอปุ๊บหน้าก็หมองไปอีกแต่งหน้าก็รองพื้นไม่ติดผิวก็เริ่มเป็นขุยๆขึ้นมาอุ๊ยมีคนหนึ่งก็ต้องเป็นคุณแม่สิถึงจะเข้าใจฉัน คุณแม่ฮัลโหล แม่หนูมีปัญหาผิวหนูแย่มากแม่ตอนนี้คือมันคล้ำไปหมดแล้วรอยต่างๆมันก็เริ่มขึ้นมารูขุมขนนะแม่โอ้โห ใหญ่เท่าหัวเด็กอะแม่แม่มีวิธีจะช่วยหนูไหมเป็นแม่แม่ทำไงอะ แม่ไอ้นอนอะรู้แล้วแต่มันไม่มีเวลาจะนอนไงมีวิธีอื่นแนะนำไหมย่า อุ้ยจะดีเหรอแม่นั้นอะ อืม ก็จริงอ๋อสายซ้อนแต่แม่แม่แป๊บนึงนะแค่นี้ก่อนนะอ่ะอ่ะอ่ะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ลิต้ายุ่งมากเลยค่ะนอนหลับพักผ่อนคือเรียกว่าแทบไม่ได้นอนเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะคุณหมอตอนนี้เริ่มเพลียๆแล้วผิวก็ดูกร้านขึ้นคือรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยมันชัดมากแล้วก็เริ่มมีริ้วรอยต่างๆด้วยอะค่ะเมื่อกี้คุณแม่เขาก็เลยแนะนำกันมาคุณหมอว่าให้ไปหาซื้อวิตามินที่ขายตามอินเทอร์เน็ตมาเสริมคุณหมอว่าไงคะ
อ๋อวิตามินเสริมเหรอคะ
ก็แม่แม่เขาบอกอะค่ะว่าตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตมีขายวิตามินเยอะมากเลยอะค่ะแล้วเขารับประกันด้วยนะคะคุณหมอว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันที่ทานเข้าไปเนี่ยผิวใสเนียนกริบ
วิธีแบบนั้นแม่แม่ว่าใช่แต่หมอว่าไม่นะคะเอาอย่างนี้คุณลิตามาหาหมอที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าเนาะ
โอเคถ้างั้นวิธีนี้ง่ายเลยค่ะเดี๋ยวลิต้าไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
คุณลิตามาไวมาก
ไวสิคะเรื่องนี้เรื่องด่วนจริงๆก็อย่างที่ได้เรียนคุณหมอไปอะค่ะว่าช่วงเนี้ยลิตาหลับพักผ่อนก็ไม่พอ
อืม อืม
แล้วหน้าก็เริ่มโทรมเริ่มหมองคล้ำโทรไปปรึกษาแม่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 ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อวิตามินที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตทานนะคะ
อืม หมอว่าอะไรที่มันเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยนะคือเราต้องเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อน
อืม อืม
เนาะมันมีวิธีที่เรียกว่า IV Booster เป็นการให้วิตามินทองหล่อเลือดดำไม่ต้องทำหน้างงคือให้ทางเหมือนเราฉีดยาแบบนั้นนะคะ
โอ้ ค่ะ IV Booster กับการซื้อวิตามินมาทานจะแตกต่างกันไหม
มันไม่เหมือนกันเลยค่ะคุณลิตาไปเรารีบไปหาคำตอบกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ทั้งกินแล้วก็ทาค่ะ แต่ว่าเป็นกินวิตามินมากกว่า
อาจจะแบบว่ากินเป็นวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติจะไม่ค่อยกินอาหารเสริมอะค่ะ จะกินพวกผักผลไม้แทนแล้วก็กินน้ำเยอะๆอ๋อไม่รู้อะค่ะ เคยได้ยินอยู่นะคะ
รู้จักค่ะ ไม่เคยค่ะ
อ๋ออยากทำอยากท
ยังค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สนใจนะคะ
ำก็ น่าลองนะคะ
น่าลอง
อืมถึงเร็วมากเลยค่ะคุณหมอคะนี่
โอ้ ย
นี่คือห้องที่บอกว่าเป็นที่ที่ทำ IV Booster ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอยากรู้แล้วค่ะ นี่รอคำตอบมาว่า IV Booster คืออะไรคะคุณหมอกระตาคะอ๋อเหรอคะ
เป็นการให้วิตามินทางหลอดเลือดดำซึ่งเราให้ได้เยอะให้ได้เข้มข้นแล้วก็เห็นผลไว
อืม แล้วแบบนี้เขามีแบบไหนบ้างคนที่จะทำต้องเตรียมตัวยังไง แล้ววิธีการให้ลำบากไหมเจ็บตัวหรือเปล่า แบบนี้จะต้องคุยกับใครล่ะคะคุณหมอ
ค่ะเราก็ต้องไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะสาขาเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะอะไรบ้างที่ต้องมาหา เกี่ยวกับอะไรคะเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัย
เวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะก็คือจะเป็นการที่เราดูแลสุขภาพตัวเองก่อนที่เราจะป่วย นอกจากการป้องกันแล้วนะคะ เราจะต้องทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร
อืม
ออกกำลังกาย การให้วิตามิน
ค่ะ
ซึ่งแต่ละบุคคลก็ต้องมีความต้องการที่จะแตกต่างกัน
แล้วแบบนี้ในส่วนของ IV Booster คืออะไรคะคุณหมอคะ
ค่ะ ก็คือการให้วิตามินทางหลอดเลือดนะคะก็คือทางขวดน้ำเกลือนี่เองนะคะ
อืม ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเวลาเรากินวิตามินนะคะ
อืม
ร่างกายคนเราแต่ละคนนะคะก็คือจะดูดซึมได้ไม่เท่ากันนะคะแต่ละคนอย่างสมมติหมอเองอาจจะดูดซึมได้สักแปดร้อยอย่างคุณลิต้าเองอาจจะดูดซึมได้ทั้งเจ็ดร้อย
อืม ค่ะ อืม อา
ก็คือแล้วแต่คนนะคะแต่การให้วิตามินทางหลอดเลือดเนี่ยเราสามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้ได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอยากรู้เลยค่ะว่า IV Booster เหมาะกับใครบ้างคะ
IV Booster นะคะจริงๆก็อยากจะบอกว่าเหมาะกับทุกคนนะคะขนาดตัวหมอเองหมอก็ยังต้องทำนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีสุขภาพดีแค่ไหนนะคะแต่เราอยากเพื่อที่จะ
อืม อืม
boost ตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะให้
ค่ะ
IV Booster ได้ค่ะ
IV Booster มีกี่ประเภทคะคุณหมอคะ
ของโรงพยาบาล Nakornthon นะคะเราก็จะมีทั้งหมด
ค่ะ
สี่ ประเภทนะคะ
อืม
อันแรกนะคะก็คือจะเป็นตัว Aura Bright Booster นะคะทำให้ผิวออร่าใช่ค่ะ
ค่ะ สว่างกระจ่างเนียนใส
<laughs> ก็คือในส่วนของ Aura Bright ค่ะก็จะมีวิตามินซีนะคะที่ระดับสูงนะคะและอีกอันหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัว
ค่ะ
N-acetylcysteine นะคะหรือว่าชื่อว่า เอ็น เอ ซี นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะไปเพิ่มการสร้างกลูตาไทโอนของร่างกายได้แบบที่สองนะคะเราก็จะชื่อว่า Well-being Booster ค่ะหรือว่าเรารู้จักกันในนามว่า Chelation
การล้างพิษ
ใช่เหมือนขับขับพิษโลหะ
โลหะหนัก
ใช่
หนัก
อ่า
ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ มันยังพิเศษตรงที่ว่ามันยังมีตัวกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า
ค่ะ
อี ดี ที เอ จะเป็นตัวกรดอะมิโนที่จะไปจับสารโลหะหนักที่อยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย แล้วก็ขับออกทางปัสสาวะ
แล้วผลที่เราสามารถสังเกตตัวเองเบื้องต้นได้อะค่ะ ว่าเอ๊ะตัวเองอาจจะมีโลหะหนักในร่างกายเยอะเกินไป เขาจะแสดงออกทางไหนบ้างคะอืม
ค่ะแต่ละคนก็คืออาการแตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับ
อืม
ปวดศีรษะเรื้อรังนะคะภูมิแพ้
อืม
ผื่นแพ้นะคะก็อาจจะมาจากโลหะหนักได้ค่ะ
หลับ อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้ามาตรวจ
ค่ะ
แล้วอย่าง IV Booster ในแบบที่สามล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แบบที่สามก็จะเป็นในส่วนของเราเรียกว่า Energy Booster ค่ะ ก็คือเป็นการที่ให้พลังงานกับร่างกาย
ค่ะ
ทำให้ร่างกายเราสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะคะ
อืม
แล้วก็มันจะเป็นตัวที่มีวิตามินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามินรวม แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดไมเกรนนะคะ
อืม
ช่วยเรื่องของนอนไม่หลับได้ด้วยค่ะ
อืม แบบต่อไปล่ะคะ
แบบสุดท้ายนะคะ ก็จะเรียกว่า Immune Booster ค่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะโด่งดังมากในช่วงโควิดนะคะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายทำให้เม็ดเลือดขาวเราทำงานได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากรู้แล้วค่ะ IV Booster ทำแบบไหนวิธีการต้องเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
สลับที่กันดีกว่าค่ะเพราะว่าคุยกันยังไงนะคะ
เหรอคะ
เราก็ไม่เหมือนกับเราสาธิตให้ลองค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ งั้นสลับเลยค่ะไปค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะลิตากำลังทำอยู่แล้วกับ IV Booster ก็นั่งชิลๆสบายๆแบบนี้ได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสำหรับใครก็ตามที่อยากจะทำ IV Booster เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะมาทำค่ะ
ค่ะ จริงๆ อันแรกนะคะ ก็คืออยากให้มาโรงพยาบาลปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีโรคประจำตัวแตกต่างกันนะคะดูว่ามีประวัติโรคประจำตัวอะไรไหมนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่น จี ซิก พี ดี หรือเปล่านะคะ หรือว่าแพ้ยาแพ้อาหารไหมนะคะ ตั้งครรภ์ให้นมบุตรนะคะ มีประวัติการทำงานของไตบกพร่องหรือเปล่านะคะ
แล้วอย่างนี้ค่ะอยากถามนิดนึงว่าความถี่สำหรับคนที่ควรมาทำ IV Booster ควรมาทำบ่อยขนาดไหน
ค่ะ คือจริงๆก็แล้วแต่ชนิดที่เลือกนะคะอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
Wellbeing Booster หรือว่า Chelation เนี่ยอาจจะแนะนำสัก สอง อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวอื่นๆ
อืม
อย่างเช่น Aura Bright นะคะ หรือว่าเป็นตัว เอ่อ Energy Booster Immune Booster เนี่ยสามารถให้ถี่ได้อาทิตย์ละครั้งได้เลย
ค่ะ
คือบางคนก็มีอย่างบางเคสค่ะที่ว่าจะไปงานแต่งงาน
อืม ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาให้อาทิตย์ละครั้งอย่างนี้ก็ได้
ก็ได
ใช่ค่ะ
้
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่แบบว่าวิวัฒนาการสวยด่วนเรียกได้เยอะแยะมากมายนะคะก็ปีใหม่เนี่ยก็อยากให้ลองสิ่งใหม่ๆเนอะใครที่ยังไม่เคยทำอะไรดีๆให้กับร่างกายตัวเองก็อยากให้ลองทำ
อืมอืมอืม อืม ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองสวยด้วยก็ควรจะต้องปลอดภัยด้วย มาหาคุณหมอที่โรงพยาบาล Nakornthon ค่ะ รับประกันว่าสวยด้วยและปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ ต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ ถึงอยากจะเชื่อคุณแม่แต่ก็ต้อง
แคร์หมอค่ะ
ถูกต้องค่ะแคร์คุณหมอด้วยอยากสวย up level เนี่ยนะคะ ท้ายที่สุดอยากให้สวยจากภายในสู่ภายนอก อยากให้สุขภาพดีๆแบบนี้ข้ามปีใหม่ไปด้วยกันวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอทั้งสองด้วยค่ะ คุณหมอการวิชาและคุณหมอกตาขอบพระคุณค่ะอุ๊ยตายตายตายมือมือ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเข็ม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 
มือ คุณสมบัติสวยออร่าต้องแบบนี้ค่ะ